กัญชาในความคิดของคุณคืออะไร ยาเสพติด หรือพืชสมุนไพร ช่วงเวลาไม่นานนี้นะคะ จะได้เห็นทั้งสองมุมของกัญชา มีคนป่วยมากมายที่หันหน้าเข้าหากัญชาเป็นทางเลือกในการรักษา และก็มีคนป่วยมากมายที่ต้องเข้ารับการรักษาเพราะใช้กัญชาเกินขนาด เราต้องเลือกใช้อย่างชาญฉลาดนะคะ เพื่อใช้ประโยชน์จากพืชชนิดนี้ที่อยู่คู่กับมนุษย์มาเนิ่นนาน รวมถึงในประเทศไทยด้วยค่ะ
สำหรับประเทศไทยเนี่ยก็ต้องถือว่าใช้มาอย่างต่อเนื่องเพราะมีการบันทึกทางประวัติศาสตร์ สามร้อย ปีที่แล้ว สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ท่านก็มีการบันทึกตำรับยาที่เรียกว่าโอสถพระนารายณ์ ซึ่งเป็นตำราหลวง ในตำราเหล่านั้นเนี่ยก็มีหมวดว่าด้วยเรื่องคัมภีร์เภสัชโดยเฉพาะนะครับ สรรพคุณเภสัชเนี่ยเขาจะมีบันทึกเป็นคัมภีร์แล้วก็บันทึกไว้แต่ละยาแต่ละตัวพืชแต่ละตัว หนึ่งในนั้นก็คือมีกัญชาด้วย แล้วเขียนไว้คำแรกเลยว่ากัญชาแก้ไข้ผอมเหลืองทำให้กินข้าวได้นอนหลับ มันสามารถตกทอดได้ถึงยุคปัจจุบันทำให้เรารู้ว่าเราเคยมีกัญชาใช้ทางการแพทย์
ในปัจจุบันนะคะ กัญชาก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการรักษาโรคต่างๆ แพทย์แผนปัจจุบันนะคะ มีผลิตภัณฑ์ยาที่ได้จากการสกัดจากกัญชา นั่นก็คือสาร ที เอช ซี และ ซี บี ดี นำมาเพื่อบรรเทาและรักษาอาการของผู้ป่วยแบ่งเป็น หก กลุ่มดังนี้ค่ะ หนึ่ง ภาวะคลื่นไส้อาเจียนจากเคมีบำบัด สอง โรคลมชักที่รักษายากหรือโรคลมชักที่ดื้อต่อยารักษา สาม ภาวะกล้ามเนื้อหดเกร็ง สี่ ภาวะปวดประสาท ห้า ภาวะการเบื่ออาหารของผู้ป่วยเอดส์ที่มีน้ำหนักน้อย หก การเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยที่ได้รับการดูแลแบบประคับประคอง หรือผู้ป่วยระยะสุดท้ายของชีวิต นอกจากแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ ที่นำสารสกัดจากกัญชามาเป็นผลิตภัณฑ์ยาเพื่อใช้รักษาผู้ป่วยแล้ว ก็ยังมีแพทย์แผนไทยค่ะ ที่สามารถนำกัญชามาปรุงเป็นตำรับยาได้เช่นกัน การใช้ประโยชน์จากกัญชานะคะ สามารถต่อยอดไปในวงการแพทย์ได้ทุกแขนง ไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทยและหมอพื้นบ้าน กัญชาถือเป็นพืชที่มีคุณค่าทางการรักษา สำหรับใครนะคะที่สนใจรับการรักษาด้วยยากัญชา ก็สามารถเข้ารับบริการตรวจรักษาได้ที่คลินิกกัญชาทางการแพทย์ ซึ่งมีอยู่ทั่วทุกพื้นที่ของประเทศค่ะ
ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยยี่สิบสอง และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม หากเกษตรกรประสงค์จะขออนุญาตปลูกกัญชา เพื่อวัตถุประสงค์ทางการแพทย์ เกษตรกรต้องรวมกลุ่มกันจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจเพื่อสังคม หรือสหกรณ์การเกษตรตามกฎหมาย การขออนุญาตปลูกกัญชานั้นนะครับ ผู้ขออนุญาตจะต้องจัดเตรียมสถานที่ในการปลูกให้เป็นไปตามข้อกำหนดด้านกฎหมายสถานที่ให้เรียบร้อย ก่อนยื่นคำขอและเอกสารประกอบการพิจารณา ขั้นตอนการขออนุญาตปลูก หนึ่ง ยื่นคำขอพร้อมเอกสารหลักฐานที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สอง พนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจประเมินเอกสาร สาม พนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจประเมินสถานที่ขออนุญาตปลูกกัญชา สี่ กรณีพื้นที่ปลูกตั้งอยู่ต่างจังหวัด เสนอที่ประชุมของคณะกรรมการจังหวัดที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ ห้า สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา รวบรวมผลการตรวจประเมินเสนอคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณากลั่นกรอง หก สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เสนอคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ เจ็ด สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาออกใบอนุญาต วิสาหกิจชุมชนที่มีความประสงค์ต้องการอยากยื่นคำขออนุญาตนะครับ สามารถคลิกไปได้ครับที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาครับ เพื่อดาวน์โหลดคำขอและรายงานเอกสารประกอบคำขออนุญาต พร้อมทั้งศึกษาวิธีการกรอกเอกสาร รวมถึงแนวทางการจัดเตรียมสถานที่และข้อปฏิบัติต่างๆนะครับ
การปลูกกัญชานะคะนั่นก็คือจุดหมายต่อไปของเราที่จะต้องลงมือ ซึ่งการปลูกกัญชามีทั้งหมด สาม รูปแบบค่ะ เราสามารถเลือกรูปแบบให้เหมาะสมกับสายพันธุ์ เทคนิคการปลูกสภาพแวดล้อม เช่น สภาพอากาศ ดิน แหล่งน้ำ และวัตถุประสงค์ในการนำกัญชาไปใช้ประโยชน์ค่ะ รูปแบบที่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือการปลูกในระบบเปิดนะคะ หรือที่เรียกว่า outdoor นั่นก็คือการปลูกกัญชากลางแจ้งค่ะ
ข้อดีของการปลูกแบบ outdoor นะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือต้นทุนต่ำผลผลิตสูงนะคะ เราได้เห็นศักยภาพการเจริญเติบโตของต้นกัญชาได้เต็มศักยภาพของเขา เราได้รู้ว่าสายพันธุ์ไหนเหมาะกับสภาพภูมิอากาศของเรา แล้วก็ที่ดินของเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วส่วนข้อเสียก็คือเราอาจจะปลูกได้แค่ครั้งเดียวต่อครอบ เพราะว่าเราจะต้องไปคำนวณเวลาในการปลูกเพื่อไม่ให้เจอฤดูฝนในช่วงการออกดอกแค่นั้นเองค่ะ
รูปแบบที่สองนะคะ นั่นก็คือการปลูกกัญชาในระบบกึ่งเปิด หรือ Greenhouse นะคะ นั่นก็คือการปลูกในโรงเรือนนั่นเองค่ะ
ข้อดีของ greenhouse ก็คือจริงๆแล้วว่ามันทำรอบได้มากกว่าในส่วนของ outdoor เนาะแล้วก็ในส่วนของเรื่องอุณหภูมิกับความชื้นนะคะใน greenhouse ค่อนข้างควบคุมกว่าในส่วนของ outdoor ยังได้ใช้แสงธรรมชาติด้วย ต้นเขาก็จะได้ทำงานได้ดีกว่าด้วยค่ะ ข้อเสียของ greenhouse คือพลาสติกส่วนใหญ่ของ greenhouse มันจะชอบกักความร้อนนะคะ แล้วแบบพอความร้อนมากๆอย่างเงี้ยตัวดอกเขาก็จะแบบมีอาการแบบเป็นราหรือว่าแบบช็อกกับอากาศที่แบบร้อนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเลือกพลาสติกพวกแบบ greenhouse หรือว่ามุ้งตะข่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องแบบมีวิธีในการเลือกอีกทีดูทิศทางลม พอได้เรียนเรื่องโครงสร้างไปด้วยมันก็สนุกอะค่ะเหมือนแบบเปลี่ยนโครงสร้างไปด้วยให้มันเหมาะกับต้นไม้ไปด้วยไม่ใช่วิธีปลูกอย่างเดียว
รูปแบบที่สามนะคะนั่นก็คือการปลูกกัญชาในรูปแบบปิดค่ะหรือเรียกว่า indoor ซึ่งเราปลูกกัญชาในสถานที่ปิด
ในระบบ indoor เนี่ยคือเราเหมือนจำลองธรรมชาติเข้าไปอยู่ในห้องนะคะ แต่อาจจะไม่ได้สเปคเท่ากับธรรมชาติ ข้อดีของระบบปิดที่เห็นได้ชัดเลยก็คือปลูกได้หลายรอบต่อปี แล้วก็เราไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องของสภาพฝนฟ้าอากาศข้างนอกนะคะ มันก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องของการที่ control สภาพแวดล้อมข้างนอกไม่ได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการปัญหาเรื่องของแมลงที่อาจจะเข้ามาห้องปลูกด้วย ก็อันนี้ก็จะกันได้ค่อนข้างมาก เรื่องของการ control สภาพคุณภาพสารที่จะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็สามารถ control ได้เยอะกว่าระบบอื่นๆ ข้อเสียของระบบปิดเลยก็คือค่าใช้จ่ายในเรื่องของไฟเนี่ยเพราะด้วยความที่ใช้ไฟจำลองไฟเทียม ใช้แอร์ใช้หลาย ๆ อย่างเข้ามาช่วยเนี่ยค่ะเพื่อจำลองให้มันเหมือนธรรมชาติเนี่ยมันก็มี cost มีต้นทุนในการที่จะต้องใช้เนี่ยค่ะค่อนข้างสูงกว่าตัวระบบอื่น ๆ
นอกจากการเลือกวิธีการปลูกที่เหมาะสมกับตัวเราแล้วนะคะการคัดเลือกสายพันธุ์เทคนิคการปลูกการดูแลการวางแผนวิธีการปลูกก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กันค่ะ
กัญชาถือเป็นพืชที่มีประโยชน์ต่อวงการแพทย์นะครับ และต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพได้อย่างหลากหลาย แล้วคุณล่ะครับ คิดว่ากัญชาทำอะไรได้บ้าง
อ่ารู้จักค่ะเป็นในลักษณะชาสำเร็จรูปอ่าแล้วก็ชงแล้วก็ดื่มได้
มีชาวบ้านเคยเอามาทำอาหารให้กินนะครับ ก็รู้สึกว่ามันรสชาติมันอูมามิดีครับ มันกลมกล่อมดี
ที่เคยฟังฟังและได้ยินมานะ สามารถรักษาโรคบางชนิดที่ยาแผนปัจจุบันไม่สามารถจะรักษาได้
วัตถุประสงค์หลักในการใช้ประโยชน์จากกัญชาก็คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ยารักษาโรคครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ประเทศไทยได้ผลิตตำรับยาจากกัญชาทั้งตำรับยาแผนไทย และตำรับยาแผนปัจจุบันนะครับ เพื่อรองรับการให้บริการแก่ผู้ป่วยที่มาใช้บริการกับคลินิกกัญชาทางการแพทย์ทั่วประเทศ ในอนาคตเรามีโอกาสได้เห็นผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่มีส่วนประกอบของใบรากลำต้น และสารสกัดจากกัญชาที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยา แต่เป็นได้ทั้งอาหาร เครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพอื่น ๆ ครับ
กระทรวงสาธารณสุข ประกาศกฎกระทรวงฉบับใหม่ เรื่อง การขออนุญาตและการอนุญาตผลิต นำเข้า ส่งออก จำหน่าย หรือมีไว้ในครอบครอง ซึ่งยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า เฉพาะกัญชง เฮมป์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนชาวไทย สามารถมาขออนุญาตใช้ประโยชน์จากกัญชงได้ โดยมีจุดประสงค์คือการพัฒนากัญชงให้เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ของไทย สาระสำคัญของกฎกระทรวงฉบับนี้ กัญชงยังคงเป็นยาเสพติดให้โทษประเภท ห้า ทั้งนี้กฎหมายระบุว่ากัญชงต้องมีสาร ที เอช ซี ในใบและช่อดอกไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักแห้ง
และผู้ที่สามารถยื่นขออนุญาตปลูกกัญชงได้นะครับก็คือเกษตรกร วิสาหกิจชุมชนสหกรณ์ นิติบุคคลสัญชาติไทย หน่วยงานรัฐเอกชน และประชาชนทั่วไป
พี่อาร์ตคะ
ครับผม
นอกจากใบคำขออนุญาตแล้วค่ะ จะต้องเตรียมเอกสารเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะ
มีครับ จะมีรายละเอียดนะครับ เอกสารคำขอรับอนุญาตนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับในการผลิตปลูก หนึ่ง คือแบบคำขอรับอนุญาตผลิตปลูกแบบกัญชงหนึ่งครับผม สอง แผนการผลิตแผนการใช้ประโยชน์นะครับ ซึ่งต้องระบุให้ชัดเจนครับว่าเราจะปลูกใช้ประโยชน์ส่วนไหนของกัญชงนะครับ เช่นช่อดอก เมล็ดนะครับ หรือเส้นใยนะครับ รวมทั้งต้องมีแหล่งรับซื้อปลายทางที่ชัดเจน สาม ครับ แผนที่แสดงที่ตั้งนะครับ สถานที่ปลูกและเส้นทางการเข้าถึง สี่ หนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับ หรือสิทธิครอบครองนะครับ ต้องเป็นเอกสารสิทธิ์หรือสัญญาเช่าที่มีหลักฐานชัดเจน ห้า ครับ แบบแปลนพื้นที่ปลูก อาคารหรือโรงเรือน พร้อมถ่ายภาพถ่ายนะครับ เพื่อประกอบการพิจารณา หก ครับ เอกสารหรือหลักฐานเพิ่มเติมอื่นๆครับ
สำหรับสถานที่ยื่นคำขอนะครับถ้าใครมีสถานที่ปลูกตั้งอยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานครให้ไปยื่นคำขอได้ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.แต่ถ้าใครมีสถานที่ปลูกตั้งอยู่ในต่างจังหวัดนะครับให้ไปยื่นคำขอได้เลยที่สำนักงานสาธารณสุขประจำจังหวัดครับ และที่ที่เป๊กอยู่ตรงนี้นะครับก็คือไร่กัญชงครับซึ่งพื้นที่ปลูกเนี่ยจะต้องระบุพิกัดของสถานที่และกำหนดบริเวณพื้นที่ปลูกกัญชงไว้อย่างชัดเจนนะครับและพื้นที่ปลูกกัญชงเนี่ยก็ต้องแยกจากพืชชนิดอื่นๆไว้อย่างเป็นสัดส่วนเช่นกันนะครับ
เรื่องของการปลูกเนี่ยเพื่อใช้ประโยชน์นะคะของกัญชงเราคิดว่าหลักๆเลยเนี่ยเขาก็จะปลูกเป็นสามลักษณะ ลักษณะแรกก็คือเป็นการปลูกเพื่อที่จะใช้ประโยชน์จากลำต้นที่จะไปทำเส้นใยนะคะได้ใบได้ยอดอ่อนต่างๆอาจจะไปทำเป็นชาชงหรือว่าไปทำเป็นสารสกัดต่างๆน้ำมันหอมระเหยอะไรแบบนี้นะคะก็สามารถทำได้ระบบที่สองเราคิดว่าจะเป็นการปลูกแบบห่างหน่อยเพื่อที่จะได้เมล็ดสำหรับการบริโภคเพราะว่าในเมล็ดของเขาก็มีคุณค่าทางโภชนาการสูงถือว่าเป็น superfood อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ระบบที่สามเนี่ยเราใช้ประโยชน์จากช่อดอกทางการแพทย์การปลูกเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์อาจจะต้องมีการควบคุมเรื่องของพื้นที่ปลูกแล้วก็วิธีการปลูกที่จะให้ปลูกเฉพาะต้นตัวเมียเพราะฉะนั้นวิธีการขยายพันธุ์เราก็จะใช้วิธีการปักชำอันนี้ก็เป็นสามระบบหลักๆที่คิดว่าสำหรับกัญชงแล้วจะใช้ประโยชน์กับเขาได้
ในต่างประเทศมีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกัญชงเป็นจำนวนมากและเป็นที่ต้องการของตลาดโลก และวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดโลกกว้างกับความมหัศจรรย์ของกัญชงกันครับ ประเภทแฟชั่นไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด กางเกงขาสั้น รองเท้า กระเป๋าสะพาย ก็สามารถใช้เส้นใยกัญชงเป็นส่วนผสมได้ทั้งนั้น ประเภทอาหารและเครื่องดื่ม กัญชงสามารถแปรรูปออกมาได้ทั้งอาหารคนและอาหารสัตว์ รวมไปถึงเครื่องดื่มต่างๆ ประเภทผลิตภัณฑ์ด้านความงาม ซึ่งกัญชงจะมีสาร ซี บี ดี ที่ช่วยในเรื่องความสวยความงามทำให้มีผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นมากมาย เช่นครีมทาผิว ครีมอาบน้ำ สบู่ ประเภทอื่นๆ กัญชงยังสามารถผลิตเทียนหอม ฉนวนกันความร้อน เสื้อเกราะ วัสดุก่อสร้าง ชีวภาพจากแกนหรือเส้นใยกัญชง จากที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่ากัญชงเป็นได้มากกว่าที่คุณคิด ในอนาคตนะครับผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นผลิตภัณฑ์จากกัญชง และก็นวัตกรรมที่เป็นของคนไทยอีกมากมาย นี่คือการเปิดประตูสู่โอกาสทางธุรกิจด้วยพืชเศรษฐกิจตัวใหม่
กัญชงกำลังเป็นที่สนใจของผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมต่างๆ และเป็นโอกาสในการสร้างรายได้ ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจแก่ทุกภาคส่วน
การปลดล็อกกัญชงเนี่ยมันเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ของประเทศไทย ประโยชน์ของกัญชงมีตัว ซี บี ดี ที่ค่อนข้างสูง ซี บี ดี ไม่ใช่ยาเสพติด แต่เป็นยาผ่อนคลายแล้วตัวน้ำมัน hemp seed oil เนี่ยจะมีโอเมก้า สามหกเก้า ซึ่งสูงมาก จะทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยเปล่งปลั่งแล้วสวยสำหรับกลุ่มเครื่องสำอางนั้นก็รอวันรอคืนนะคะที่จะได้ hemp seed oil เนี่ยทำเป็น production
กรรมสมุนไพรสามารถทำได้ในหลายรูปแบบเอ่อเราขายเป็นวัตถุดิบแล้วก็เราเอาไปสกัด โดยวัตถุดิบเนี่ยอย่างเมล็ดกัญชง ตอนนี้ที่ปลดออกมาแล้วเนี่ยก็สามารถจะเอาไปหีบได้ พอหีบออกมาแล้วเป็นน้ำมัน ในตัวน้ำมันเองเนี่ยสามารถเอาไปทำได้เกือบทุกอุตสาหกรรมอะอุตสาหกรรมอาหาร อาหารเสริม ยาแผนโบราณนะครับ หรือว่ายาจากสมุนไพร เป็นพวกน้ำมันผสมในยาหม่องก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นพวกน้ำมันนวดอะไรก็ได้ ส่วนใบนะครับ พวกใบกับก้านที่เป็นใบใบสดใบแห้ง ก็สามารถจะเอามาบดมาเป็นในเรื่องของผงโรยอาหารผสมอาหารนะครับ เอาบดใส่แคปซูลทำเป็นอาหารเสริม หรือว่าถ้าเกิดดูว่ามีสารสำคัญเยอะก็อาจจะเป็นยาก็ได้ จริงๆแล้วมันยังทำได้ได้หลายรูปแบบ เพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย เจ็ดแปด อุตสาหกรรม สมุนไพรสามารถจะเป็นได้หมด
ประโยชน์ที่ได้รับจากการปลดล็อกอุตสาหกรรมกัญชง ถ้าเราดูจากห่วงโซ่อุปทานเนี่ยก็มีตั้งแต่ผู้ปลูก ผู้แปรรูป โรงงานสกัด แล้วก็โรงงานที่ทำผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปถึงเกษตรกร ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเกษตรกรได้ประโยชน์แน่นอน หลายวิสาหกิจชุมชน หลายครอบครัวสามารถทำสินค้าส่งให้โรงงานแปรรูป กัญชงก็เป็นผลิตภัณฑ์ทางเลือกหนึ่งที่ทั่วโลกให้การยอมรับ แต่ข้อดีที่น่าสนใจที่สุดคือเราสามารถปลูก เราสามารถสกัด เราสามารถแปรรูปและผลิตได้เองในประเทศ เราไม่ต้องไป บริโภคสินค้าที่นำเข้า แต่แทบจะเป็นสินค้าชนิดเดียวที่จะเป็นพืชเศรษฐกิจในอนาคตของประเทศได้ แล้วสามารถแข่งขันได้ในตลาดโลก เพราะฉะนั้นถ้ามีการผลักดันอย่างถูกต้อง มีความตื่นตัวอย่างถูกต้องและคิดรอบด้าน ผมว่ามีโอกาสเป็นพืชเศรษฐกิจตัวท็อปตัวใหม่ของประเทศได้ครับ
ที่ผ่านมาอย.หรือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้เดินเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับกัญชาและกัญชงมาอย่างต่อเนื่องและสามารถปลดล็อกกัญชงได้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลที่ตามมาเป็นอย่างไรรวมไปถึงอนาคตนั้นจะสามารถปลดล็อกกัญชาได้มากขนาดไหนวันนี้มีคำตอบมาฝากกันครับ หลังจากมีการปลดล็อกตรงนี้ไปเนี่ย เสียงตอบรับจากคนทั่วไปโดยเฉพาะในภาคเกษตรกรเป็นยังไงบ้างครับ
พอเราปลดล็อกนะคะทั้งกัญชาและกัญชงกระแสตอบรับดีมาก คือในเรื่องของกัญชาและกัญชงดิฉันขอแยกเป็นเป็นสองแทร็กนะคะ
ครับ
ในเรื่องของกัญชาเนี่ยกฎหมายเนี่ยเปิดเพื่อทางการแพทย์และวิจัยนะคะแล้วก็ส่งนะคะผลิตผลเนี่ยนะคะไปยังหน่วยงานรัฐเพื่อให้ผลิตเป็นยารักษาโรค
อืม ครับ
แต่ขณะเดียวกันกฎหมายนะคะก็ปลดล็อกนะคะให้ใช้ใบกิ่งก้านรากลำต้นนะคะมาใช้ประโยชน์ได้ไม่เป็นยาเสพติดให้โทษ
อืม อืม ครับ
ส่วนกัญชงเราชูเป็นพืชเศรษฐกิจ
อืม
นะคะแล้วก็มีกฎกระทรวงออกมาก็เกิดกระแสคึกคัก
อืม
คึกคักทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาล่ะครับมีเป้าหมายสูงสุดในการดำเนินการทั้งในเรื่องของกัญชงพืชเศรษฐกิจใหม่และกัญชาในด้านการแพทย์อย่างไรบ้างครับ
อย.ก็จะเคียงข้างประชาชนเนี่ยนะคะก็คือเราไม่อยากจะทำตัวเป็น regulator
ครับ
นะคะที่เป็นคนบังคับใช้กฎหมายอย่างเดียว
จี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 
จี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 ต้องทำอย่างนี้ถูกต้องแต่เราก็ต้องพยายามที่จะส่งเสริมสนับสนุนนะคะให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจ
ครับ อืม
นะคะในเรื่องของการ ปลดล็อกกฎหมายทุก step อย.ก็มีหน้าที่ที่ต้องทะลุทะลวงกฎหมายนะคะให้ทุกจุดเนี่ยนะคะสามารถดำเนินการได้ smooth นะคะแล้วก็อำนวยความสะดวกนะคะดิฉันก็คาดหมายว่าภายในปีนี้
ครับ
เราจะได้เห็นผลิตภัณฑ์กัญชงออกมาเห็นต้นกัญชงนะคะออกผลผลิตสวยงาม
อือหือ
ก็หวังว่าหนาวนี้เราคงจะ ได้เห็นผลผลิตร่วมกัน
พอได้มาคุยแบบนี้แล้วบอกเลยว่าทำให้เราเนี่ยเข้าใจทั้งอย.มากยิ่งขึ้นเข้าใจความสำคัญของการที่จะต้องมีกฎหมายบางอย่างมาควบคุมตั้งแต่การปลูกต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนี่แหละครับที่เขาบอกกันว่าอย.เคียงข้างประชาชน ขอบคุณครับ กัญชาและกัญชงถือเป็นสิ่งใหม่สำหรับพวกเราทุกคนนะครับแต่ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขพร้อมครับที่จะให้คำปรึกษาแนะนำและยินดีให้บริการกับประชาชนทุกคนครับให้สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์จากกัญชาและกัญชงอย่างถูกกฎหมายและมีประสิทธิภาพนะครับเพื่อให้สังคมและเศรษฐกิจของประเทศนั้นมีความเจริญพัฒนาอย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืนครับ